พี่น้อง กลับหายไปใส่นอบัดนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน หญ้ามันหกครับ ทางใดนอน เอ้าพี่น้องเห็นหางแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ป้องปายสุขูสุขคนสวัสดี FC หมวดชายครับ มื้อนี้ก็ มาหาเลาะดักหนูคือเก่าครับ นะครับ นี่แต่ว่าเขาก็เกี่ยวหมดแล้วครับเดี๋ยวจะย่างเบิ่ง หมายก่อนว่าสิเป็นจังใดครับ เดี๋ยวสิเลาะเบิ่งก่อนครับ ตอนนี้ก็ยัง บ่มั่นใจครับว่าจะมีหม่องดักบ่ครับ ย่างเบิ่ง คันมีหมายดีๆเดี๋ยวสิ ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ตอนนี้ยังบ่มีครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง มาพ้ออยู่นี่ ขุดมาใหม่ๆอยู่ครับนี่ น่าจะมีโตครับนี่ นี่แหละที่ว่างไว้ ดักไว้นี่แหละ หลังหนึ่ง เอาเดี๋ยว วางกับดักก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง เขาใส่ กับดักโมดิฟายครับกับเหล็กครับ อันนี้เป็นเยื่อขี้ไต้นะครับนี่ เยื่อขี้ไต้น้ำหอมกันนี่ พลังสีฟ้าของไอ้ไหมลพบุรีครับ เอาจะฉีดจาก 2-3 ปืดครับ มันหอมครับ ลองเบิ่งครับ นี่ครับจับดีๆแล้วครับนี่ มาเบิ่งครับ นี่ครับ ตัวนี้ มีโตแน่นอนครับนี่ เหยียบให้มันอันนี้ก่อน นี่ ก็ถือว่างไว้ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวว่างไว้ไกลบ่ได้ครับเดี๋ยว มันจี เนี่ยทางมันออกมานี่ครับ ทางมันเราออกไปพุ่นอีก พุ่นออกไปข้างบนพุ่น ครับ นี่ครับ เอา จะดักไว้นี่ก่อน นี่พี่น้องนี่อีกหูนึงนี่ เห็นป่ะครับนี่ แต่มันออกมาหลายทาง นี่ออกมาทางนี่น้ำนี่ นี่ครับ เนี่ยหอยมัน นี่ครับหอยมัน อันนี้ยังอยู่ครับแต่ว่าเราจะดักไว้อยู่นี่แหละ อันนี้ใส่กันไว้พร้อมครับ ลางเทื่อมันออกมานี่ มันออกมาหลายด้าน เก่าครับนี่ ไอ้ไหมลพบุรี เฮ็ดให้มันเรียบๆ นะครับ วางไว้ข้างล่างนี่แหละครับ หาหม่องมัดดีๆ เด้อครับ เพื่อมันติดและลาก นี่ อุ้ย นี่ครับ เอานี่ นี่ครับ วางไว้เลย ทางมันมา เดี๋ยวสิดักไว้ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลามายามหนูแล้วครับ 3 ทุ่ม 5 นาทีครับ หมายแรกครับ สิเป็นจั่งใดครับ มาลุ้นนำกันครับ ว่าสิหมานบ่หมายแรก หมายนี่ใส่ไว้สามหลังเลยครับนี่ อ้อมซ้ายอ้อมขวาเลยครับ สิเป็นจั่งใด เอาแล้วพี่น้อง เห็นไกลๆ แล้ว โอ้ เรียบร้อยแล้วครับนี่ เห็นแล้วครับ บ่ตายอีกต่างหาก พี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเด้อครับ เพราะว่าเดี๋ยวสิติดลิขสิทธิ์ เรียบร้อยครับ แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง นี่ พี่น้องเห็นบ่ เสร็จไปหนึ่งแต้มครับ แต้มแรกครับ ขออนุญาตจัดการก่อนครับ นี่ครับ แต้มแรกครับ ค่ำคืนนี้ แต้มแรกมาแล้วครับ หมานครับ หมานหมานเด้อ จัดไปครับ เฮ้ย เอาอีกแล้วพี่น้อง น่าสิโดนอีกแล้วครับ โอ้ย เรียบร้อยสิครับ เป็นไงครับท่าน เรียบร้อยหงายท้องปังงางอีกแล้ว แต้มที่สองครับ โอ้โห จัดไปครับ โอ้โห บักถึกบักใหญ่ครับนี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งหางมัน โอ้ เอา เดี๋ยวเก็บก่อนครับ จัดไปอีกหนึ่งแต้มครับ แต้มที่สอง เก็บก่อนครับ พี่น้อง กับหายไปไสเนาะบัดนี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน หญ้ามันฮกครับ ทางใดน้อ เอ้า พี่น้องเห็นหางแล้ว เอาละ เอาละ ได้การแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห พี่น้อง เรียบร้อยสิครับ อย่างนี้ โอ้โห นี่ไงพี่น้อง เรียบร้อยเลย เต็มเต็ม
เบิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาสรุปผลงานครับมื้อนี้ สำหรับคืนนี้ครับ
ไม่เหลือครับ ไม่รอด
ได้สามแต้มครับ
จัดไปครับเนี่ย
นี่ครับ ไซส์ใหญ่อยู่ครับ
เก็บก่อนครับ เก็บก่อน
ถือว่าหมาน
เสร็จกล้อง ครับ ล่องเลยครับ เป็นยังไงล่ะ
สำหรับคืนนี้ก็คงสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ มื้ออื่นเช้ามาลุ้นกันใหม่ครับ สวัสดีครับ